สวัสดีครับ วันนี้เรามาแต่งภาพนี้กันนะครับ ด้วยแอป Lightroom นะครับ จากภาพนี้นะครับ ภาพซ้ายมือ มาเป็นภาพด้านขวานี้นะครับ ก่อนอื่นผมขอ รื้อก่อน รื้อไอ้ที่ถ่ายเนี่ย แต่ว่า ทำ Virtual Copy ไว้อีกอันหนึ่ง แล้วก็ ขอรื้อก่อนนะครับ คืนค่า reset ทั้งหมดเนาะ ครับ นี่ เดี๋ยวเอานี้ขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งจะได้เห็นชัดๆ ก็เริ่ม จากการทำ Lens Correction ก่อนเลยนะครับ นี่มาติ๊กพวกนี้ เพื่อให้ แอปเนี่ยรู้จัก เพื่อให้โปรแกรมครับรู้จักกับตัวเลนส์นะอันนี้เขารู้จักแล้วเป็นเลนส์เจ็ดสิบสองร้อย Canon อะไรเขารู้หมดแล้ว ต่อไป ขอดูความ สว่างนะครับทำไล่ลงไปเลยนี่ทำ exposure ก่อนนะครับ เลื่อนขึ้นไปดู ขาวใสแล้วนะครับ แต่ก็จะมีตรงไฮไลท์เนี่ย ติดมานิดหนึ่ง ก็ ใช้ brush แล้วกัน Reduce Highlight นิดๆหน่อยๆ ได้เลย คราวนี้มาดูที่หน้าตัวแบบนะครับ จะเห็นว่าเราถ่ายที่ ไอ เอส โอ หกร้อยสี่สิบ ก็ยังมีหน่อยเล็กๆนะครับ มีจุดรบกวนของภาพเนาะ เราก็มาทำตรง detail ก่อน detail เนี่ยก็ทำตรงนี้ก่อนครับ masking ก่อน กด Alternate ค้างนะครับ แล้วก็ดันเข้าไป สัก เก้าสิบ อืม แล้วก็ลดหน่อยลง เท่าไหร่ มากไป คือถ้าลดน้อยมากเนี่ยตัว detail มันก็จะหายไปนะครับ ประมาณนี้พอ ดีขึ้นแล้ว ภาพดูเคลียร์ขึ้นแล้วนะครับ ต่อมาเรามาดู ตัวแบบเนาะ ตัวตัวหน้า อืม เห็นตำหนินิดนึงนะครับ ตรงนี้เป็นรอยลิปสติกตรงฟันนะครับ ขอแก้ตรงนี้นิดนึง ใช้เนี่ยครับ Spot Removal เนี่ยครับ แล้วก็เอาผิวฟันจากแถวๆนี้มาใส่ ที่ใกล้ๆเคียงกัน เพื่อไม่ให้ดูหลอกตาจนเกินไปนัก เดี๋ยวเอาข้างๆกันนี่แหละ อืม เสร็จแล้วก็มีตรงนี้อีกนิดนึง เดี๋ยว เอามาใกล้ๆ เดี๋ยว เมาส์ไม่เป็นไปตามดังใจเลย เอาพื้นที่ใกล้ๆนี่มา โอเค ซ่อมเสร็จแล้วไหนๆก็มาตรง ริมฝีปากของแบบแล้วนะครับ ขอทำตัวนี้ต่อนะครับ ทำฟันขาวนิดนึง Teeth Whitening นี้ ไม่ต้องทำเยอะนะครับ ไม่งั้นภาพเราจะดูหลอกจนเกินไปนะครับ อ่า เสร็จแล้ว มาดูที่ดวงตา ดวงตาก็ทำตาขาวเพิ่มนิดนึง Eye White อันนี้ผมทำไว้หมดแล้วนะครับ ผมทำเป็น preset เป็นของตัวเองไว้หมดแล้ว เลยตั้งชื่อเป็นของ ที่เราใช้เองคนเดียวใช้ประจำประจำนะครับ ก็ตั้งชื่อเป็น Eye White นะครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรครับ เพิ่มไว้เข้าไปแค่นั้นเอง กับเพิ่ม exposure เข้าไปนิดนึง เพื่อให้ดวงตาปีดูสีขาวมากขึ้นนะครับ ดูสุขภาพดีนะครับ ต่อมาก็ทำเอ่อ เนี่ยตรงตาดำนะครับ นี่ทำให้สว่างขึ้นนิดนึง สว่างขึ้นนิดนึง อ่า ก็ทำ preset ไว้ใช้เหมือนกันครับ เรียบร้อยแล้วนี่ มาถึงตรงนี้ขอทำ คิ้วหน่อยทำเพิ่ม clarity หน่อย คิ้วที่ก็ พวกคิ้วเนี่ยนะครับ เราเราเพิ่ม clarity นิดๆหน่อยๆ ไม่ต้องทำเยอะครับ อย่างที่บอกครับ ถ้าเราทำเยอะเนี่ย ภาพมันก็จะดูหลอกตา ดูไม่เป็นธรรมชาตินะครับ ตรงขนตานิดๆหน่อยๆเบาๆนะครับ เสร็จแล้ว เริ่มทำผิวเลยดีกว่า เดี๋ยวขอลบรอยสิวนิดนึงนะครับ นิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวตรงนี้ลบได้ไหมถ้าไม่เนียน ถ้าตัว Lightroom ทำแล้วไม่เนียนต้องไปทำที่ Photoshop นะครับ แต่ Lightroom นี่ก็น่าจะได้อยู่นะ ขอลบริ้วรอยเล็กๆนิดนึง ขอดูนิดนึงนะครับ อืม ก็ ดีขึ้นแล้วนะครับ ต่อไปก็ขอทำผิวนะครับ ใช้บรัชนี่แหละนะครับ Soft Skin แต่ Soft Skin ที่ผมทำผมลด Clarity กับลด Texture ลงนิดเดียวนะครับ ไม่ได้ลงเยอะ เพราะว่าอย่างที่บอกครับ ถ้าทำลงมาเยอะนี่มันจะหลอกตาครับ เดี๋ยวขอติ๊กตรงนี้หน่อย ต้องค่อยๆทำทีละนิดครับ พอเราระบาย ลักษณะที่เราขยายแล้วเราระบายออกไปอย่างนี้นะครับ พอเราทำสักพักหนึ่งนี่ก็จะ อืม จะมองเห็นเอ่อ ข้อจุดจุดที่ต้องทำเพิ่มอะไรเงี้ยครับ พวก รอยเล็กๆนะครับ พวกรอยริ้วรอยเล็กๆ เราสามารถเก็บได้อีกนะครับ อย่างที่บอกครับต้องใจเย็นๆนิดนึง ก็ ค่อยๆถูไปครับ ใจร้อนจะไม่ได้เลยนะครับ นี่ต้องค่อยๆทำซอฟต์ไป ขอดูหน่อยสิ ถ้าเราทำผิวนี่ต้องทำให้ทั่วนะครับ ประมาณนี้ อ่าขอดู before กับ after หน่อยนะ อ่า before after ครับประมาณนี้ จะเห็นว่า ภาพของเราก็จะดู เนียนตามากขึ้นนะครับ อ้าวตรงนี้ไม่ได้ลบเหรอ ขอลบ รอยอันนี้หนึ่ง อืม แหม เห็นไหมครับบางทีคิดว่าเราแม่นแล้วแต่บางทีก็พลาดได้นะครับตรงนี้นิดหนึ่ง นี่คือการ รีทัชขั้น advance เลยนะครับ เดี๋ยวขอทำตรงนี้อีกอันหนึ่งนะครับเดี๋ยว เห็นแล้ว ผมนะครับผมเพิ่ม clarity กับเส้นผมนิดหนึ่ง เพื่อให้น้ำหนักของ เส้นผมนั้นมีน้ำหนักมากขึ้นครับ นิดเดียวแบบไม่ต้องไม่ต้องเยอะ โอเคประมาณนี้ครับ แล้วก็ได้งานสำหรับ ส่งลูกค้าละ อืม อืม ผิวก็ยังเป็นผิวที่ที่เป็นผิวธรรมชาติอยู่นะครับเดี๋ยว การแต่งภาพก็จะประมาณนี้นะครับไม่ได้ ก็จะใช้เวลาพอสมควรนะครับในการทำงาน นะครับ ยังไงก็นำไปปรับใช้นะครับแล้วก็ขอให้มีความสุขกับการถ่ายภาพนะครับ พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ